มือร่วมมือกันนะครับ ระหว่างทางสสที่เราเรียกว่าอาชีวศึกษานี่นะครับ กับทางบริษัทไทยฮอนด้านะครับทำมาแล้ว สิบสอง ปีนะครับ ปีครั้งนี้ก็ต้องต่อไปอีกไปเรื่อยๆนะครับ อย่าอย่าเรียกว่าเป็นระยะเลยนะครับ เราจะร่วมกับทางสสนะครับ เพื่อให้เด็กอาชีวะนี่นะครับ ซึ่งบางทีเราก็ พูดถึงอาชีวะแล้วมันน่ากลัว แต่จริงแล้วเด็กอาชีวะเป็นเด็กดีนะครับ เป็นเด็กที่เรียกว่าเยาวชน สร้างชาติก็ได้เลยนะครับ แต่เยาวชนสร้างชาตินี่มันขาดอะไรนะครับ ก็คือ เราจะเข้าไปกัดเกลาขัดเกลานะครับ แล้วก็ออกทาง ด้าน วิทยา แบบเทคโนโลยีใหม่ๆเนี่ยนะครับ ก็ การร่วมมือกันสามอย่างเลยนะครับ ที่ง่ายๆก็คือให้เทคโนโลยีใหม่ๆนะครับ แล้วก็ให้การ รู้ความรู้เกี่ยวกับการขับขี่ปลอดภัย และข้อที่สามเนี่ยนะครับ เกี่ยวกับการ ที่เข้าแข่งขันนะครับ ให้เขามีความคิดให้เขาเขามีความสามัคคีกันในเรื่องการประหยัดน้ำมันหรือเรียกว่า Eco Mileage ครับสามอย่างนี้นะครับ ซึ่งเราได้เข้าไปช่วย เหลือทาง อาชีวศึกษา หลักสูตรใหม่ๆที่ออกมานี้ก็มาช่วยรวมตัวกันคิด เพราะรถมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะ ใครจะคิดนะครับว่ารถจะมีวันหนึ่งจะมาเป็นรถ หัวฉีด แล้วก็ใครจะคิดว่ารถมอเตอร์ไซค์ก็มีมอเตอร์ไซค์รุ่นไฮบริด ต่อไปนี้มอเตอร์ไซค์จะเป็นรถไฟฟ้าแล้วใช่ไหมฮะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ ทางของเราในฐานะที่เรียกว่าเป็นผู้นำในทางด้านเทคโนโลยีต่างๆนะครับ ร่วมกับทางสมาคมผู้ประกอบการรถจักรยานยนต์ไทยนี้นะครับ ก็ได้ช่วยกัน อาชีวศึกษานี้ให้นักเรียนนี้พัฒนาเรื่อยๆ เรามีครูแม่ไก่นะครับ ซึ่งเวลาทุกครั้งที่ออกรถใหม่เนี่ยจะมีการเรียกครูแม่ไก่ สามสิบสอง สามสองสาม สถาบันเนี่ยจำง่ายๆเลยนะครับ มาฝึกหัดที่ ไทยฮอนด้านี้แล้วก็เอาไปสอนต่อนะครับ เราไม่สามารถเรียกทั้งโรงเรียนทุกแห่งมาในประเทศไทยมาได้นะครับ อันที่สองนะครับ สิ่งที่สำคัญมากที่สุดก็คืออัตราการตายของนักเรียนอาชีวศึกษานี่สูงมากๆเลยนะครับ เราเล็งเห็นมา ว่า อันนี้เขามีความรู้จบไป แทนที่จะจะใช้ความรู้ไปสร้างตัวใช่ไหมครับทำกิจกรรม เอส เอ็ม อี Small Medium Enterprise รถจักรยานยนต์ตอนนี้มีในประเทศไทยนี่ไม่ต่ำกว่า ยี่สิบหก ล้านคัน ยังไม่ได้ใช้ไปหากินเลยตายซะแล้วนะครับ ทุกคนก็ เลย ผู้ผู้ผอทุกสถาบันนะครับ ก็มีให้ความสำคัญในเรื่องนี้เป็นอย่างสูงนะครับ เราก็ให้เด็กๆนี่ครับตระหนักนะครับ มีการสอนอบรมการขับขี่ปลอดภัย รณรงค์ในด้านการสวมหมวกกันน็อกนะครับ เมาไม่ขับขี่ปฏิบัติตามกฎจราจร อย่าไปซิ่งไปแว้นตามถนนนะให้เขารำคาญครับ อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญ ปรากฏว่า ทุกสถาบันนี่นะครับที่เราไปนะครับ อัตราการตายนี่น้อยลงนะครับ เห็นอย่างเห็นได้ชัดอย่างมีนัยยะเลยนะครับ ถ้าเราปล่อยไว้ต่อตลอดไปนะครับ มันก็จะเพิ่มไปเรื่อยๆ แต่นี้เรามีการทำทุกสถาบันนี้ การลดลงครับ มีเป็นตัวเลข เค พี ไอ เลยครับ แต่ผมไม่จะพูดถึงรายละเอียดนะครับ ข้อที่สามนี่นะครับก็คือการแข่งขันประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิง อันนี้นะครับเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ ความสามัคคีไม่มีคุณไม่มีผม ต้องมีแต่เราที่จะสามารถที่จะชนะได้ แล้วก็ ผมภูมิใจมากที่คนไทยเรานี่นะครับ เด็กไทยเรานี่ครับอาชีวศึกษา เป็นคนที่เก่งมากเนี่ยครับ เป็นร่วมมือเป็นทีม สามารถประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิง แล้วก็ไปแข่งที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ คว้ารางวัลมา ทุกปีนะครับ ไม่มีปีไหนที่ได้ศูนย์เลยนะครับ ไม่ที่สองที่หนึ่งก็ที่สามนี่นะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่เราน่าภาคภูมิใจมากสำหรับเด็กอาชีวะไทยนะครับ ก็ทาง Honda ต้องขอบคุณทางอาชีวศึกษา และก็ทางตัวแทนจำหน่ายทุกๆท่านนะครับ ที่ได้ช่วยกัน ทำให้โครงการหนึ่งร้านสร้างสรรค์หนึ่งสถาบันสร้าง